อันยองสวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังรอรถเมล์ทุกคน พอดีพี่ต้าเขามาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ก็เลยนัดกันที่ถนนคนเดินนะทุกคน <laughs> วันนี้แม่ก็เลยจะนั่งรถเมล์ไปนะคะ เพราะว่าเอารถไปก็ไม่รู้จะไปจอดที่ไหนนะคะ แล้วก็ไม่ได้พาเด็กๆไปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เที่ยวพอดีเนาะ <laughs> เด็กๆไม่ชอบแบบเดินถนนคนเดินก็เลยจะไปคนเดียวนะคะ ยังไงเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้รอรถเมล์รถเมล์แถวบ้านก็คือนานมากทุกคน ครึ่งชั่วโมงจะมาสักคันหนึ่งนะคะ <laughs> ต้องรอนะ บางทีเป็นชั่วโมงเลยนะตอนนี้ก็ลงรถเมล์แล้วทุกคน เดินไปถนนวัวลายนะคะ เพราะว่าวันนี้เส้นทางที่แบบว่ารถบัสเข้ามาเนาะ เขามาอีกเส้นหนึ่งนะคะ ปกติก็มาเส้นถนนวัวลาย แต่ว่ามี มีถนนคนเดินก็เลยมาอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งต้องเดินย้อนขึ้นมาอีกนะ <laughs> ตรงนี้นะคะ ประตูเชียงใหม่ถ้าวัวลายก็จะต้องเลี้ยวเข้าไป ตามหาพี่ต้าก่อนทุกคน ตอนนี้ถึงตลาดแล้วทุกคน ชุดนั้นคือสวยมากเลย <laughs> หาพี่ต้าก่อนอยู่ไหนไม่รู้ ห้าสิบบาทค่ะ นี่นะทุกคนอร่อยมาก ใส่ทับทิมไปด้วย ลอดช่องอร่อยมากทุกคน ยังเดินตามหาพี่ต้าไม่เจอนะคะ จะได้เจอหรือเปล่าไม่รู้
นั่นแหละอ้วนเป็นแบบเดียวค่ะ
กินครั้งแรกหรือเปล่า
ทำแบบข้าวซอย
처음 먹었어요.
ไปจ้ะ
카레국수?
영상이야. 영상 찍어.
<laughs> ผอมลงเยอะเลยอะหน้าแบบหน้าเรียวเลยอะ
นี่อ้วนขึ้นแล้วนะ ขึ้นมาแปดโลละ
เหรอ 살 그래 많이 빠졌어요. 얼굴 이래
นี่อร่อย น้องแพงไอ้นี่อร่อย
쉐이프.
โอยุกิโลอืม그거너무
เอาใส่อะไร
ใส่บุหรี่
<laughs>
บุหรี่พอร์ตใช่ปะ อืม พอร์ตใช่ไหม ไม่รู้เขาแหละ
น่าจะใช่ละอืม เดินมาโซนของกินนะคะดู มาล่าแต่คนเยอะมากเลย <laughs> พี่ตา
ไอตี น้ำแพนเอาปะกินด้วยกันเนาะ อืมนั่นแหละมีหน้าที่มากินด้วย สบายเลย
<laughs>
ได้ค่ะ อันนี้เยอะๆ
อืมใส่เนื้ออีกโอ้โหอลังการ
ว้าว
ป้า
ถ่ายไปให้พี่ด้วยนะ
<laughs> เนี่ยถั่ว <laughs> พากันจิ้มแล้วตอนนี้ เลยนะคะ อืม ถั่วอร่อย กางเกงช้างนะคะ คนเยอะ ถ้าแม่มานี่เหมาต้นไม้แน่นอน <laughs> อุ้ยมีชอช้างด้วย มีแบบ ดอกไม้ปลูกด้วยนะคะ สวยมากเลยต้นอะไรนะ คล้ายๆเนาะถ้าแบบดู ฮอตกดพิเศษได้ฮอตกดน้ำ แพ็กมันนอนมันได้พารา
ต้นน้อยๆนะน้องแพนมันจะรอดถึงจอมตอง
<laughs> อันนี้ใบมันยังบ่ออกกันนี่ อืม บอนไซ อยากได้สักต้นหนึ่ง สวยทุกขบวนเลยนะคะ มันมืดมากเลยอ่ะ เข้ามาข้างในสวยมาก ส่วนบัวหาดนะคะเขาจัด ทุกคนเขาจัดแบบดอกได้สวยมากทุกคน ตอนแรกว่าจะไม่ได้มานะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันใกล้ถนนวัวลายขนาดนี้ ก็เลยเดินมานะคะ สวยมาก
สวนดอกไม้หรือสวนคนมาแล้ว
เออส่วนคน ส่วนคนคนเยอะกว่าดอกไม้ ต้องอืม อุ้ยสวยอยู่นะ สวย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 
พี่ไทย
ทุกคนนี้อำเภอจอมทองอลังการมาก
ข้างหน้าอย่างสวยเลยน้องแพน
โอ้นี่ของอำเภอจอมทอง ดอกไม้หมดเลย อุ้ยอุโมงค์สวย ต้นไม้ว้า โอ้ยโยกิญี่ปุ่นเด้ <laughs> สวยมากเลยทุกคน ดูว้าว สวย ไฟ ดอกไม้สวยมาก ซิงมากเลยสองคน
ไม้เท่าไหร่คะ กี่ไม้ดี
แล้วแต่แกเลยไม่ต้องเบื่อฉัน
น้องเพชรเขียน
เออแล้วแต่นะ
กี่บู กินเป็นไหมไอ้นี่คือ
กินเป็น
นี่กิน พอไหม เอาอีกสอง
มีหลายอย่างอยู่นะอืมเอาเหรอ
ไม่มี อืม
<laughs>
เอาตัวใหญ่
น้ำจิ้มอร่อยไหม
ลองกินดู
แก้วเขาน่ารักดี
อ่ะของไอ้แบนนี่
เนาะ เฮ้ย
นี่ของเธอนี่
นั่น <laughs> เอ็นดู
เร็วๆนี่ แกะเลย ตาตาดู
ใส่ได้แค่ก้อนเดียว แก้วนี้ อ๋อนั่นคืออย่างอ๋อน้ำอ้อย อ๋อ <laughs> ใส่น้ำแข็งได้อ่ะ
ชิม ชิม
ปลาติ่งใหญ่ต้องตัดอยู่กันเนี่ย ใหญ่เกินไปไหม ใหญ่มากเลย ลุงบัตตัดทั้งเลย ปลาหมึกย่าง อืม
อร่อย คุณต้องดูน้ำจิ้มหมูก่อน เป็นข้าวอะไรนะข้าวดำเหรอ
อืม อ๋อ ไวน์ข้าวดำ
อืมหอมมาก ไม่ใช่ไม่มีใครเป็นอะไร
กินอร่อยอ่ะ ปกติไม่กินแอลกอฮอล์ทุกคนแต่อันนี้มันหอมอร่อยมาก หวานหวานเปรี้ยวๆเหมือนน้ำผลไม้
อร่อย อันนี้อร่อยจริงเลย
อืมเหมือนน้ำบ๊วยมากกว่า เหมือนน้ำบ๊วยเลยอะ
ไก่ไม่กิน เอานั่นเดี๋ยวจิ้ม
อืม <laughs> แฟนพี่ต้าไม่อืมกลัว
บอกว่า
<laughs> อร่อย
อืม อร่อยนะ
อืมอร่อยมันหมักแล้ว อ่า
ยินดีรู้จักนะคะ ต้อนรับน้องแพนมาสันกำแพง
<laughs> มาสันกำแพง
เดี๋ยวอายเขานะเดี๋ยวเขาหาว่าเจ้าบ้านไม่ต้อนรับนะ
<laughs>
เมื่อคืนคือเหล้ากับผลไม้
กินแล้ว
สไตล์เกาหลี
<laughs>
น่ะ얼음 더 줘요 สตรอเบอรี่อยู่บนดอยกับส้ม
กิน อ๋อ
สไตล์กับกับขนมสไตล์เกาหลี วันนี้กินสไตล์ไทย
มาเที่ยวน้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะไม่ได้มานานหลายปีแล้วนี่ นี่ค่าเข้าสี่สิบนะคะ
그걸로는 못 파. 그걸로는 못 판다고.
ซื้อตั๋วเข้ามาข้างในแล้วจ้า
มีเสื้ออย่างนี้น่ารักดี
มีเสื้อผ้าขายด้วยอืม
เป็นผ้าฝ้ายนะป่ะ เฮ้ยซื้อไอ้นี่ไปถูหลังเรา
<laughs>
อาบน้ำ เป็นจังไหนคะเพื่อน
อุ้ยต้นเฟื่องฟ้าสวย
ไปถูกทางไหมหมดแล้ว 한국은 없지 이런 거. 이거 이거 줄까요, 이거?
나뭇잎 같다. 근데 꽃이 아니라.
นี่นะคะน้ำพุร้อน มีร้านนวดด้วย มีบ่อแช่เท้าด้วยนะจ๊ะ
ไปแล้วนะคะเจ็ดสิบห้าบาท
น้ำกาเจี๊ยบ 이거
หยิบหลอดเลยนะเจ้า
시원맛 맛있다.
이거 그건데?
หยิบหลอดที่ใส่ใส่ถุงได้กอมีก่อนไป
이거 뭔 봤는데 어디서?
หลายอย่าง
ไอ้กัวคว่ำ
อร่อยนะคะ
น้ำกระเจี๊ยบ
เอาไก่เติมตัวค่ะแล้วก็เอา
ไก่ย่าง เป็ดก็มี
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
ต้องเยี่ยม ปลาร้าเผ็ด
อ่า ไม่
อืม รสชาติก็โอเคอยู่
อืม
น้องแพนลองชิม อืม น้ำตะไคร้อ่ะ
ทีนี้
อืม
ฉันไปถามจองคิวใช่ไหม
แซ่บอยู่เด้
อร่อยอยู่
어제 대충?
ส้มตำ
มีไหมมีปะไม่มีปะ มีที่บ้านไหม
ซูน้ำ อร่อยอยู่นะ แต่เปรี้ยวไปหน่อย <laughs> แต่อร่อยอยู่
มันไม่เหมือนส้มตำมันเหมือนตำอะไรนะ
มันใช้ได้อยู่นะ
มันเหมือนตำ
มันยำเหรอ
ไม่รู้
<laughs> อร่อยอยู่
อ้วนกินยังก็กิน
มีก็ดีสิมะกอก
เหรอ
อืม
อืม
หาร้านใส่มะกอกยาก
อุ้ย
<laughs>
เปรี้ยว <laughs> อ้วนเปรี้ยว
เปรี้ยวชอบ ยังไม่กินจัง
แล้วเจ้าเห็นฉันนะอืม มันบอกว่าแซ่บได้อืมมันบอกเปรี้ยว
ได้อยู่อร่อยอยู่นะ ไข่นี่ก็ไข่นกกระทา อันนี้ผสมกัน นี่นะคะ <laughs> ซื้อไปฝากเด็กๆด้วยเอาไปต้มก่อน ไข่นกกระทาเมื่อกี้ไปร้านนั้นมันไม่มีนะคะ ก็เลย เดินออกมาซื้อข้างนอก สี่สิบบาททุกคน หาที่ต้มก่อน มาครั้งแรก เข้าไปต้มตรงไหนนะต้มตรงนี้ ห้อยตรงนี้ ห้อยทีละนิดไปเลย เจ๊จุ่มไป ร้อนมาก ร้อนแรงมาก
ไก่เหรอ
ไก่ไม่รู้ของ
이거는 데? 가져가야겠다. 됐어, 됐어. 근데 왜 껍질은 왜 안 바꿔? 안 돼!
안 써.
알았어.
만나고 얘기 안, 안 놀아?
นี่นะคะ ไข่ชิมก่อน
애기랑 같이
ไข่
มันไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวจะไปกินข้าวด้วยกันอยู่ไม่คุยกับเพื่อนเหรอ
อืม อร่อยมาก
ไปนวดไม่คุยกับเพื่อนเหรอ
ไม่สุก ไข่แบบใดอ่ะ
반 수? 이게 뭐라 해야 돼?
นี่นะคะ
감사합니다.
ไข่มาตุมอื้อย้อย
นั่นแล้วคือตัวเอง ไหนเอาไหน เอาไหน อันนี้สีไหน เอาเล็กสุดในร้านเขาเลย เล็กสุดในร้านห้าบาท ฮะ ห้าบาทก็ห้าบาทใช่ไหม เอาเลยไหม
อืมทุกคนนี่ มีที่ขัดตัวด้วยนี่ สบู่สปา สงสัยต้องซื้อแล้วนี่ <laughs>
ฉันไม่รู้
มะพร้าว ตรงข้างก็เป็นไร่ชานะคะนี่ ปลูกชาเอง เครื่องดื่มเขาคงจะเป็นชาเนาะ ชาที่เขาทำ เซต ชุดทำบุญนะคะ ให้ตาเหยียบ
อ้วน
<laughs>
สาม
ให้ตา
ในสองคนเลย
นะลองได้ ถือไหวไหมถือได้ไหม
ถ้าได้อยู่
ให้พี่ถือให้ไหม
ได้ไม่เป็นไร
ไปจ้ะไปด้วยกัน
นี่ทุกคน มีทูบให้เราด้วย
괜찮아요?
ประตูโชคลาภจ้า เขียนชื่อ
ตรงไม่หมดใช่ไหม หมดที่นี่ใช่ไหมที่นู่นก็มีไม่เหรอหรือว่าหมดละ
ชุบก่อน โอ้ร้อนแรงมาก <laughs> ร้อนแรงมาก
เลยค่ะ
ยำวุ้นเส้นยำหมูยอ
บุลโกกิ
ยำไส้ตัน ยำไข่ดาว ยำไข่เยี่ยวม้า หมูมะนาวยำหอยนางรมยำแซลมอนยำรวม
ช้อนแสงมาที หันมาใหม่หันมาใหม่ ลิ้น
ยำทะเล ยำคะน้ากุ้งแช่น้ำปลาผ้ากุ้ง
อยากกินอะไรสั่งเลยนะ
ปลากรอบ ยำมาม่า
โอ้ยเยอะ
โอ้เอามาทางนี้ด้วย
อี
แบ่งข้าวให้น้องอืม
ตำไข่เค็มปูปลาร้านะจ๊ะ
โอ้โอเมนูมันมาละ
อร่อยไหม ได้ไหม
ต้าตักปลาร้ามาหน่อยสิรสชาติมันเป็นยังไง โอ้ยอย่าอย่าเยอะอย่าเยอะนี้เพื่อนเออนั่นน่ะ
<laughs>
อืม
อุ้ย เดี๋ยวตกน้ำ
มาวิน
ว่ายน้ำเป็นไหม
ไม่เป็น
กล้วยว่ายน้ำว่ายน้ำเป็นตรงไหน
อืมยังไม่มา
ตัง ทอด
ปีกไก่ <laughs> อะไรอย่าง
พี่ไก่เดี๋ยวเด็กน้อยจะกัด ชายากินได้
ไม่มีของฉันเลยนะเมนูอ่ะ
อืม
ออกตัวก่อนไม่มีของฉันเลยนะไม่ได้เลือก อันนี้กินช่วยใช่ไหม
อืม
กินช่วยนะนี่ต้าต้องขอบใจฉันนะ
ค่ะ
ยำโอ้มันใหญ่ไปก็หา
ชายาถือมานี่ดิ
ต้องให้หัวโต๊ะชิมก่อน
ใช่หัวโต๊ะชิมก่อน
ฉันไม่กัด ระวังใกล้ๆหน่อยระวังใกล้เราลูก
อืม เอาไว้ห้องกลางเลย
บังเลยครับ
อ๋อ โอ้
โอเค
<laughs> ลุ้นลุ้น
ว้า
มีแต่คนลุ้น
นี่โอนจน
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไอ้นี่เองอยากกินนะอ่ะ
เออแบบตั้ง
กินได้ไหมเนี่ย
น้ำยำอร่อย
อืม
น้องเพนบอกว่ายังไงวันนี้น้องเพนก็ถึงบ้านเนาะ
อืม อืม
จอมทองก็แค่ปากซอย
อร่อย
อะไรอร่อย
อืม อืม
เล็ก
อืม
อ่ะ
อืมไม่เคยกินเหมือนกันนะ
ใส่
อร่อย
มานี่มาอ้วนมา อ้วนนอคือได้จุ่มชูบอ่ะ
อืมอร่อย ยำเส้นเล็กอร่อยอร่อย เดี๋ยวเอาก็ได้เจ้า
ยกยกไปเลย
พี่ไปอิ่มเลย
เอาเอาเอาต้องกินทุกอย่างอืม
เอาเห็นน้อยหมอ เอาสักนิดนึงนะ
เราต้องกินทุกอย่าง
ว้าวโอ้แมงงน
แมงนุน
ว้าว
อันนี้เมืองแต่เมืองโน้น
แมงงนแมงวัน
แมง เมืองแต่แมง
แมลงวันและแมลงทู
แมลงวันแมลงภู
ไม่ได้ยินนานแล้วไอ้แมงงอนเนี่ย
อืมอืมนี่อันเดียว
อือหือพี่ต้า
อร่อยมากเลยอ่ะ
ดีนะไม่ไปกลัวลุงรัฐเนี่ยกระดาษฉันตายแล้วไม่อร่อย
เมื่อกี้น่ะนะ ทางเข้าอ่ะ
ใช่กุ้งเต้นทะลุ
กุ้งเต้นเพิ่มแล้ว
แต่ว่าอยู่นี่พริกพริกโลหนึ่งนะพริกอะ
หา
เพิ่งหมดได้ไง พริกเพิ่งหมดเป็นโลแล้วนะ
อืม
แต่
เธอเอาหัวปลาไหมใครเอาหัวปลามั้ง น้องเพนเอาไหมส้มตำฝั่งนู้นเดี๋ยว
อืมไม่เป็นไร
เป็นนี่ไหมน้องเพน รอเรารอลุ้นแปะซาตัวปลาอยู่ตอนนี้
อืม
ข้างอย่างสองเมนูแล้วเนาะ
มาแล้วแปะซามาแล้ว
กุ้งเต้นกับแป๊ะซะ
ไอ้รถ
หืม
เดี๋ยวนะ เส้นมัน
เส้นยาว
ยาว ดีดตาเด้อ
อืมรับดู
ระวัง
อืม
กูอีโซเสียอยู่บ่
ทานด้วยกันนะคะ ใครไม่ได้ทานก็จะทานเผื่อละเด้อ เราอยู่ที่ไหนนะน้องแพน
ทิชชู่
เราอยู่ห้วยบก
ห้วยบกนะคะห้วยบก
ห้วยบกนะคะ
อาหารแซ่บมาก
แม่ออนสันกำแพงเชียงใหม่
อุ้ย
อืม
ต้องค้นพื้นที่แนะนำ
อันใช่อันที่มานะคะ นี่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 อ่ะอ่ะโฆษณาหน่อยค่ะ
เนี่ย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 โฆษณา
อร่อยทุกอย่าง
หัวไม่จำเรียง
ครัวแม่จำเลียงเออนั่น
ครัวแม่จำเลียงนั่น
ต้องถือว่าเอาออกเลยเอ้ยนั่นอื่นนี่
ขอค่าโฆษณาสิบเปอร์เซ็นต์นะคะแม่
เอาละกินหมดก่อนนี้
เอาละทีนี้
เจ๊
มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแหละ
เธอเอาอีกไหม ปลาพอแล้ว
ยังมีเมนูที่คิด
นี่
ยังไปมาเตือนนะ
นี่อย่างที่เราลืมเหมือนกัน
เธอเธอถ้วยเธอมานี่นะ
ไข่เยี่ยวมาทุกคนอร่อยมากแซ่บ เอี่ยวผัดกะเพรา
ช่วยกันกิน
ผัดกะเพรา
아,
น้องเพน
밥이랑 먹어야 되는데.
อืมต้องกินกับผับคาเจียแต่
ถ้าเรื่องหมูสิ
ไม่ธรรมดานะบอกก่อน
อร่อย
อืม
언니가 맛있어
กินไปเลยลูกพรุ่งนี้ก็เผื่ออีก
อร่อย
ผัดกะเพรา이거
คาบหนึ่ง
이거
อ่ะ
ฉัน
ระวังร้อน
ฉันขึ้นไปเอาทิชชู่ในรถดีกว่า
ทำไมอ่ะ
จะเอาทิชชู่ทิชชู่แห้งทิชชู่แห้งนะ
อยู่นี่มี นี่นะ
อืม
밥 먹었는데 밥 있어
กินด้วยกัน ได้กิน
ใครเอาทิชชู่บอกเด้อ
맛있어?
เอาไหม
밥이랑
เอาปะ
นี่ไข่เยี่ยวมา
จินรู้จักไข่เยี่ยวม้าไหมอันเนี้ยไม่ใช่ไข่ต้มนะ
ฮะ คนป้อนเขาจะป้อนคนตักข้าวก็จะตัก
우리들 만나고 헤어지는 모든 일들이 어쩌면 어린애들 놀이 같아. 슬픈 동화 속에 구름 타고 멀리 나르는 작은 요정들의 슬픈 이야기처럼. 그러나 우리들 날지도 못하고 울지만 사랑은 아름다운 꿈결처럼 고운 그대 손을 잡고 밤하늘을 날아서 궁전으로 갈 수도 있어.